Billie Eilish ร้องเสียงเบามากๆแต่ทำไมในคอนเสิร์ตเนี่ยเสียงไม่หอนเลยนะครับ วันนี้ไปดูกัน sound en ทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าทุกครั้งที่นักร้องร้องเสียงเบาเนี่ยเราทำ sound ยากมากๆนะครับเพราะว่าเราจะเป็นต้องเพิ่ม gain เยอะมากๆ เพื่อให้เสียงเนี่ยมันดังนั่นเอง ซึ่งถ้าเราเพิ่มเสียงดังเนี่ยบางทีก็หอนครับแต่ว่า sound engineer ของวง Billie Eilish ครับที่ชื่อว่าดิวทอตันเนี่ยเขาได้มาแชร์เทคนิควิธีการทำให้เสียงคนที่ร้องเบามากๆแบบกระซิบเนี่ยทำยังไงให้มันดังนั่นเองนะครับซึ่งตัวดิวทอตันเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาเสียง Billie Eilish หนึ่ง channel เนี่ยมา sum ออกเป็นสอง channel นะครับก็คือมีร้อง main กับร้องที่เป็น spare ครับก็คือมีอันนึงไม่ใส่เอฟเฟกกับอันนึงใส่เอฟเฟกนั่นเอง ซึ่งอันที่ใส่เอฟเฟกเนี่ยเขาก็ใส่เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก กับ แอล เอ ทู เอ นั่นเอง เขาบอกว่ามันเป็น two stage compressor นะครับหรือเป็น old school นั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาสัญญาณที่โดนคอมเพรสเซอร์กับสัญญาณที่ไม่โดนเนี่ยมาอยู่ใน bus เดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำเหมือน parallel compressor อีกทีนึง ซึ่งใน bus นั้นเนี่ยเขาก็ใส่พวก อี คิว X feedback นั่นเองครับ X feedback เนี่ยจะเป็นตัวที่กำจัดเสียงหอนเองโดยอัตโนมัตินั่นเอง เพียงเท่านี้เนี่ยเสียงร้องเบาๆแบบ Billie Eilish เนี่ยก็จะดังได้เหมือนแบบร้องมาอยู่ข้างหน้าคุณเลย